Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ อยู่กับตัวจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัทมิชิก้าครับ วันนี้เราพูดถึงรถอเนกประสงค์เป็น Toyota Innova 2011-2015 นะครับสำหรับใน Toyota Innova รุ่นปีนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่นที่มีวิทยุที่เป็น MP3 มานะครับเป็นช่องขนาด 2 ดิน เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อตอบสนองให้กับเทคโนโลยีที่สมาร์ทโฟนอย่างนี้นะครับพวกตัว Android หรือว่าเป็นระบบ iOS เนี่ยนะฮะ บางทีเราก็ใช้ตัว แอปพลิเคชันอย่าง YouTube นะฮะ Google Map นะครับหรือว่าเป็น โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ประเภท Line Facebook อะไรพวกนี้นะครับเราก็จะไปต้องเปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นเข้าไปในรถนะครับ วันนี้สำหรับ Toyota Innova นะครับรุ่นปี 2011 เนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องใส่จอที่เป็นไซส์บังคับนะครับเป็นไซส์ขนาด 9 นิ้วนะฮะเป็นจอ IPS นะครับซึ่งเนื้อเม็ดสีเนี่ยเป็น capacitive นะครับเป็นหน้าสัมผัสแบบ capacitive ด้วย แล้วก็มี resolution อยู่ที่ 600,000 พิกเซลนะครับมี ROM ขนาด 32 กิก มี RAM 2 กิกนะครับแล้วก็มี CPU processor อยู่ที่ 4 core นะฮะรุ่นนี้เองเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่เป็นสีเทานะครับออกจะดำเลยนะครับแล้วก็มีช่องด้านล่างที่เหมือนกับที่ติดมากับรถนะครับในครั้งแรกก็คือเป็นช่องนะฮะ2จุดแล้วก็มีชุดปรับนะครับบล็อกตรงกลางนี้นะฮะ ในเซ็ตก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเซตที่มี โครงสร้างที่เป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมีเฟรมของ Android ที่เป็นสีเทาๆนะครับดำๆนิดนึงนะครับมีคลิปล็อกแบบชุดนะครับ ค่อนข้างจะแน่นนะครับแล้วก็กระชับหน้าจอนะครับติดตั้งง่ายไม่มีเสียงกระแทกกระทั้นใดๆนะครับในอุปกรณ์ของเขาเนี่ยฮะก็จะมีชุดปลั๊กสำเร็จรูปที่เป็นปลั๊กไฟโดยไม่ต้องตัดต่อสายปลั๊กท้ายนำปลั๊กท้ายที่ถอดจากวิทยุเดิมเสียบเข้าตรงชุดนี้นะครับแล้วก็นำชุดเสาอากาศเดิมที่เสียบเข้าชุดนี้นะครับแล้วก็เอาชุด FM อันใหม่เนี่ยนะครับมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับสองช่องนี้เสียบเข้าที่จอท่านั้นละฮะจอใช้ได้แล้วเพิ่มความ entertainment มากขึ้นเนื่องจากรถเนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์เหมือนรถครอบครัวนะครับ3ตอนนะฮะเราก็จะมีตัวชุดถ้าเราต้องการต่อกับตัว ทีวีดิจิตอลนะครับ3579อะไรพวกนี้นะฮะเราก็ต่อผ่านชุด AV in นะครับตรงนี้ถ้าเราต้องการต่อกับทีวีหัวหมอนหรือทีวีเพดานแล้วก็มีชุด AV out ให้ขยายระบบด้วยการใช้ซับวูเฟอร์ที่ไพเราะนะครับเสียงทุ้มนุ่มลึกมากขึ้นเราก็มีชุด sub out อีก1ชุดนะครับแล้วก็ต้องการต่อพวก power amp ขยายเสียงของตัวลำโพงกลางแหลมนะครับเราก็ใช้ตัว pre out อีก2ชุดเข้ากับ power amp ได้นะครับ เพิ่มระบบความสมบูรณ์แบบด้วยระบบกล้องถอยหลังนะครับเรามีกล้องถอยหลังแถมให้นะครับเลือกตามแบบที่อยู่ปรากฏด้านข้างนี้นะครับในกล้องถอยหลังเนี่ยก็จะมีสายกล้องถอยหลังมาให้1ชุดนะครับเป็นปลั๊กกล้องถอยหลังแล้วก็มีกล้องนะครับที่มีความยาว5เมตรนะครับเมื่อต่อเข้าไปแล้วทันทีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังภาพของตัวจอโดยตรงรุ่นนะครับ Innova ตัวนี้ก็จะปรากฏเป็นภาพกล้องถอยหลังเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการถอยนะครับเพื่อความปลอดภัยให้ดียิ่งขึ้นครับ เพิ่มระบบตัวนำทางระบบ GPS ของเขาเนี่ยนะครับ เนื่องจากในเครื่องของ Innova ตัวนี้เนี่ยเรา มีโหลดแอปพลิเคชัน YouTube แล้วก็ Google Map มาให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเล่น 2 แอปนะครับในหน้าเดียวกันได้เลยหรือเราอาจจะเรียกว่า Multi App ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ตัว Google Map เพียงแต่แชร์ Wi-Fi จากมือถือเข้าไปก็เล่น Google Map ได้แล้ว แต่ในกรณีที่เราไม่มีเน็ตแล้วครับ เราโหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่าแผนที่ ออฟไลน์มาเก็บไว้ได้เลยนะครับ โดยใช้เสา GPS จุดนี้ ซึ่งทำงานกับดาวเทียมแล้วก็ทำงานกับแอปพลิเคชันนะครับ ในชุดที่สำคัญมากเมื่อเราเล่นตัวไฟล์เพลงนะครับ ประเภท MP3 นะครับ ประเภท WMA นะครับ หรือเพลงที่มีรายละเอียดจัดๆเลย อย่างเช่นไฟล์ที่เป็น WAV หรือเป็น FLAC นะครับ ที่เราไป rip มานะครับ เราสามารถเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ก็ได้ หรือเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ external ขนาด2เทราไบต์ก็ได้นะครับ เราเล่นผ่านตัวชุด USB ซึ่งแถมมาให้กับเครื่องของเขาเนี่ยนะครับ ใน USB ตัวนี้ก็สามารถจะเสียบแล้วเล่นเพลง ไฟล์ต่างๆ ได้สบายในมุมเดียวกันครับสำหรับบางทีเราก็ไปโหลดหนังนะครับที่เป็นหนังการ์ตูนนะครับเป็นคลิปวิดีโอ หรือเป็นคาราโอเกะนะครับสามารถโหลดเป็นไฟล์ขนาด 360p หรือโหลดเป็น MP4 MP5 นะครับขนาด 720 ถึง 1080p ได้นะครับหรือ MKV นะครับก็สามารถโหลดใส่ตัวฮาร์ดดิสก์แล้วก็แฟลชไดรฟ์พวกนี้ได้นะนำมาเล่นในช่องนี้ได้เช่นกัน เครื่องก็สามารถอ่านไฟล์วิดีโอได้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อฮาร์ดดิสก์ external นะครับ เพิ่มความปลอดภัยอย่างสูงสุดด้วยชุดกล้องหน้ารถ Android นะครับจาก Michiga MG 009 ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อสาย ไม่ต้องไปเชื่อมกับที่จุดบุหรี่นะครับ ไม่ต้องไปเดินสายพิเศษนะครับ กล้องตัวนี้ก็สามารถนำติดเข้าช่อง USB ที่มีแถมมาให้นี้ได้เลยนะครับ ในกล้อง USB ตัวนี้เนี่ยนะครับ หรือกล้อง Android ตัวนี้ก็สามารถเซฟไฟล์เก็บไฟล์ไว้ในกล้องนี้ก็ได้ หรือจะให้ไฟล์มาเก็บไว้ในจอตัวนี้ก็ได้ แต่ภาพเนี่ยจะไปอยู่ที่จอ Android ตรงรุ่นแทนนะครับ ในภาพที่เราได้เราก็ได้ทั้งภาพที่เป็นบอก latitude longitude สถานที่ที่เราขับไปนะครับ แล้วก็ยังบอกถึงวันเวลานะครับที่กำหนดนะครับตาม Android ด้วย และแถมยังมีบอกความเร็วขณะที่เราขับหรือในเวลาที่เกิดเหตุได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกล้อง Android อัจฉริยะนะครับ สามารถเพิ่มได้โดยให้ช่างติดตอนที่จะติดจอ Android เลยทีเดียว สนใจเพิ่มเติมนะครับ ดูรายละเอียดแล้วก็ดูขั้นตอนหลังจากติดเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจจอ Android ตรงรุ่นนะครับจากมิชิก้านะครับก็สามารถโทรหา P1 ของเราได้ที่ 029323485 นะครับ 08452443 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone วันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนกับจอ Android ตรงรุ่นมากมายจากบริษัทมิชิก้าวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ